ถ้าผมถามคุณผู้ชมว่า มนุษย์จะอยู่รอดได้นานแค่ไหน ท่ามกลางมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยฉลาม และไม่มีอะไรให้กินเลย 10 วันหรือ 20 วัน เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับ มันคือหายนะของชายคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับความเงียบที่กลืนกินจิตใจมนุษย์ ซึ่งมันได้ทุบทุกสถิติโลก โดยไม่มีอะไรเลยนอกจากแพไม้เล็กๆ กับความตั้งใจที่จะไม่ตาย และนั่นนะครับ คือจุดเริ่มต้นของหายนะ ที่กินเวลานานถึง 133 วัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง podcast yamyen และคุณอยู่กับผมเช่นเคย ตูนครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ คดีปริศนา หรือเรื่องจริงที่มีความลับซ่อนอยู่ คุณมาถูกที่แล้วครับ ถ้าดูแล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังทุกสัปดาห์ครับ และเช่นเคยครับ อย่าลืมเตรียมขนมเตรียมกาแฟกันให้พร้อม แล้วถ้าหากใครรับชมก่อนนอน ก็อย่าลืมห่มผ้ากันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขอเชิญรับชมไปพร้อมกันเลยครับ ย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายน ปี 1942 มหาสมุทรแอตแลนติกในเวลานั้น มันไม่ได้สวยงามเหมือนโปสการ์ดท่องเที่ยวเลยแม้แต่น้อยครับ มันกลับเต็มไปด้วยเรือรบ เสียงระเบิด และซากโลหะที่ลอยอยู่ใต้คลื่น นั่นก็เพราะในช่วงเวลานั้นนะครับ เป็นเวลาที่โลกของเรากำลังอยู่ในสงครามโลกครั้งที่2พอดี และท่ามกลางความวุ่นวายนั้น ก็มีเรือขนสินค้าสัญชาติอังกฤษที่มีชื่อว่าเบนโลมอนกำลังแล่นอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ในน่านน้ำที่ถือว่าเป็นนรกนะครับสำหรับเรือขนสินค้าในยุคสงครามโลกครั้งที่2เบนโลมอนคือเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ที่มีลูกเรือและเจ้าหน้าที่กว่า 50 ชีวิต ซึ่งกำลังเดินทางข้ามมหาสมุทรเพื่อนำเสบียงไปส่งยังทวีปอเมริกาใต้ และหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือชายหนุ่มเชื้อสายจีนวัย 25 ปี ที่มีชื่อว่า Poon Lim Poon Lim ไม่ได้เป็นทหารครับ ไม่ได้ถือปืน แต่เป็นเพียงพนักงานห้องอาหารทั่วไป ที่คอยชงชา เสิร์ฟอาหาร และทำงานในห้องครัวเท่านั้น แต่แล้วในบ่ายวันหนึ่ง สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้เกิดขึ้นครับ ในเวลา 14.10 นาฬิกาของวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 1942 เรือดำน้ำเยอรมันก็ได้โผล่ขึ้นมาจากใต้ผิวน้ำครับ และมันก็ได้เล็งเป้าไปที่เบนโลมอนในทันที ตอร์ปิโด2ลูกพุ่งเข้าชนเรืออย่างจังครับ เสียงระเบิดดังกึกก้อง และท้องเรือก็ฉีกขาดจนเป็นรูขนาดใหญ่ แสงไฟทั้งหมดได้ดับลง และเรือขนาดใหญ่ทั้งลำก็เริ่มเอียงอย่างรวดเร็ว Poon Lim ซึ่งอยู่ในห้องอาหารชั้นล่างในขณะนั้น เขารู้ได้ในทันทีครับว่าหายนะมาถึงแล้ว ความโกลาหลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงคนตะโกนเรียกกันอย่างสับสน และในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น Poon Lim ก็ได้ใช้สัญชาตญาณทั้งหมดที่มีคว้าเสื้อชูชีพมาใส่ได้อย่างหวุดหวิด ก่อนที่เขานะครับจะถูกแรงดูดมหาศาลจากเรือที่กำลังจะจม ดึงร่างของเขาลงไปสู่ใต้ทะเลลึก เรือเบนโลมอนได้จมลงสู่ก้นมหาสมุทรภายในเวลาไม่ถึง2นาทีครับ ลูกเรือส่วนใหญ่ไม่เสียชีวิตจากแรงระเบิด ก็ถูกกลืนกินไปพร้อมกับซากเรือที่จมลงสู่ความมืดมิด และเมื่อ Poon Lim ตะเกียกตะกายขึ้นมาเหนือผิวน้ำได้ ในท่ามกลางคลื่นทะเลและคราบน้ำมันที่ลอยอยู่เต็มไปหมด เขาพยายามว่ายน้ำอยู่แบบนั้นนานถึง2ชั่วโมงเต็ม จนกระทั่งความโชคดีนะครับ ก็ได้เข้าข้างเขาเป็นครั้งแรก เขาพบแพไม้เล็กๆที่ลอยออกมาจากซากของเรือลำนั้น ซึ่งเป็นแพชูชีพขนาด 2x2 เมตร บนแพมีถังน้ำจืดอยู่ประมาณ 40 ลิตร มีบิสกิตกับช็อกโกแลตเพียงเล็กน้อย และอุปกรณ์พื้นฐานอย่างไฟฉายกับพลุสัญญาณ เขาปีนขึ้นไปบนแพอย่างยากลำบากนะครับ ก่อนที่เขาจะเริ่มมองออกไปรอบๆ แล้วทันใดนั้น เขาก็เห็นแพอีกลำที่ลอยอยู่ไกลๆครับ มีเงาคนราว 4-5 คนที่กำลังโบกมือเรียก แต่ทว่าความหวังอันริบหรี่นั้นที่ได้เกิดขึ้นมาก็ต้องดับลงไปในทันทีครับ เขาไม่มีทางบังคับแพให้เข้าใกล้แพอีกลำได้เลย บวกกับคลื่นทะเลนะครับ ที่คอยซัดแพของเขาให้ห่างออกไปเรื่อยๆ จนในที่สุด พวกเขาก็ได้ลอยหายไปในความมืด Poon Lim ในตอนนั้นคือคนเดียวที่รอดจากลูกเรือกว่า 50 ชีวิตครับ เขาลอยคว้างอยู่กลางมหาสมุทรโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขายังมีชีวิต และเขาก็ไม่มีเครื่องมือใดๆที่จะบังคับแพให้ไปไหนได้เลย เขาได้แต่นั่งอยู่บนผืนไม้เล็กๆที่รอบๆตัวก็มีแต่ความว่างเปล่า และนั่นเองครับคือจุดที่การเอาชีวิตรอดที่กินเวลานานถึง 133 วันได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่ผ่านคืนแรกไปได้ Poon Lim ก็เริ่มรู้ตัวครับว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันไม่ใช่คลื่นไม่ใช่ความมืดมิดแต่มันคือความเงียบที่ค่อยๆกลืนกินหัวใจของเขา Poon Lim จึงต้องเริ่มคำนวณความอยู่รอดนะครับเขากินบิสกิตเพียงวันละไม่กี่ชิ้นจิบน้ำดื่มเพียงวันละไม่กี่อึกแล้วหลับไปพร้อมกับเสียงคลื่นที่กระซิบเตือนอยู่ตลอดว่าเวลาของเขากำลังจะหมด แต่ทันทีที่เข้าสู่สัปดาห์ที่2ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปครับอาหารและน้ำจืดที่มีอยู่มันก็หมดลงกลางวันแดดเผาจนผิวไหม้ส่วนกลางคืนอากาศก็หนาวจนแทบขยับไม่ได้เขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆในหัวเสียงคลื่นกลายเป็นเสียงของคนและเสียงนกก็ได้กลายเป็นเสียงเรียกจากเพื่อนร่วมเรือที่จมไปแล้ว เขาเริ่มพูดกับตัวเองหัวเราะกับตัวเองแล้วร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว นั่นคือช่วงเวลาที่จิตใจของคนปกตินะครับเริ่มที่จะแตกสลายแต่ทว่า Poon Lim กลับไม่ยอมให้ร่างกายของเขาแตกตามไปครับพนักงานห้องอาหารผู้นี้ผู้ที่ไม่เคยมีความรู้ด้านการเดินเรือหรือเอาชีวิตรอดเลยแม้แต่น้อยก็ได้เริ่มแสดงความเฉลียวฉลาดที่น่าทึ่งของเขาครับ Poon Lim ทำลายไฟฉายที่เป็นอุปกรณ์ชิ้นสำคัญเพื่อนำลวดทองแดงเส้นเล็กๆที่อยู่ข้างในมาดัดแปลงเป็นเบ็ดตกปลาเขาบิดลวดให้กลายเป็นตะขอเล็กๆใช้เชือกจากผ้าใบกันน้ำถักออกมาเป็นสายแล้วหย่อนลงทะเลไปโดยไม่มีเหยื่อ2 วันผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ในวันที่3เขากลับรู้สึกได้ถึงแรงดึงเบาๆเขาจึงรีบดึงเชือกขึ้นมาแล้วเห็นปลาตัวเล็กๆที่กำลังดิ้นอยู่ตรงหน้าซึ่งปลาตัวนั้นนะครับคือตัวแรกที่เขาได้กินหลังจากหิวมานานหลายสัปดาห์ เขากินมันทั้งดิบๆเลือดของปลาที่ไหลเข้าปากมันทั้งเค็มขมและเหม็นคาวแต่มันก็พอจะเป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเขาเอาไว้ครับ ซึ่งหลังจากวันนั้น Poon Lim ก็เริ่มกลายเป็นนักล่าไปโดยปริยายครับเขายังแกะเศษผ้าใบออกมาจากเสื้อชูชีพนำมันมากางเป็นหลังคาเพื่อบังแดดและดักเก็บน้ำฝนใช้โครงแพเป็นเสาแขวนเนื้อปลาให้แห้งด้วยลมทะเล ซึ่งในช่วงที่ไม่มีฝนตกนานหลายวันนะครับเขาก็จะเริ่มขาดน้ำอย่างรุนแรงแต่ทว่าก็จะมีบางวันที่ฝูงนกทะเลจะบินลงมาเกาะบนแพ Poon Lim รู้ดีว่านี่คือโอกาสเดียวครับเขาเลยนำเศษปลาเน่ามาวางล่อจนกระทั่งนกตัวหนึ่งได้บินลงมากิน ซึ่งในจังหวะนั้นเองพนักงานห้องอาหารที่ผอมโซก็พุ่งเข้าไปจับนกตัวนั้นแล้วหักคอมันด้วยมือเปล่า เขาใช้ชิ้นส่วนจากกระป๋องอาหารที่หมดแล้วนะครับมาฝนจนกลายเป็นมีดและเริ่มชำแหละนกตัวนั้นก่อนจะดูดเลือดอุ่นๆเข้าไปในปากทันทีเพื่อดับกระหายซึ่งเลือดของนกก็เปรียบเสมือนน้ำและเนื้อของมันก็คืออาหาร จากพนักงานห้องอาหารที่ต้องคอยทำงานอยู่ใต้หลังคาเรือ ในตอนนี้เขาได้กลายเป็นนักล่ากลางทะเล ผู้ที่ดื่มเลือด กินเนื้อดิบ และใช้เศษโลหะมาทำเป็นมีด เพื่อประทังชีวิตของเขาในแต่ละวัน นั่นคือจุดที่เขาเริ่มก้าวเข้าสู่ด้านมืดของการเอาชีวิตรอด แต่สิ่งที่เขาไม่รู้นะครับ ก็คือใต้ผืนน้ำสีน้ำเงินเข้มนี้ มันมีบางอย่างกำลังจับตามองเขาอยู่ หลายสัปดาห์ได้ผ่านพ้นไป Poon Lim ก็เริ่มคุ้นชินกับความโดดเดี่ยว โดยเขามีวงจรชีวิตเล็กๆเป็นของตัวเองนะครับ คือตกปลา ตากเนื้อ ดื่มน้ำฝน และคอยมองไปรอบๆ เพื่อจะมีเรือสักลำที่ผ่านเข้ามา แต่แล้วในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งอยู่บนแพ เสียงกระแทกก็ดังขึ้นมาจากใต้ทะเลครับ แพไม้สั่นสะเทือนราวกับมีอะไรมาชน Poon Lim ก้มหน้าลงไปมอง แล้วก็เห็นครีบสามเหลี่ยมขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ และมันก็ห่างไปเพียงแค่ไม่กี่เมตร ฉลาม คำคำนี้ดังขึ้นมาในหัวของเขาครับ มันเริ่มว่ายวนรอบแพ เคลื่อนที่อย่างช้าๆเหมือนกำลังเล่นกับเหยื่อ และเพียงไม่นานก็มีตัวที่สองและตัวที่สามตามมา ทุกคืนหลังจากนั้นแพของ Poon Lim ก็ไม่เคยเงียบอีกเลยครับ ใต้ผิวน้ำจะมีเงาดำๆที่คอยว่ายวน และส่งเสียงกระแทกแพเป็นระยะ บางครั้งหางของมันก็กระแทกแรงเข้ากับแพจนเกือบจะพลิก เขาจึงต้องใช้มือข้างหนึ่งจับเชือกไว้แน่น ในขณะที่อีกข้างก็ถือท่อนไม้สั้นๆ แล้วคอยเคาะข้างแพเพื่อขู่พวกมันกลับ และแล้ว Poon Lim ก็ตัดสินใจได้ครับว่า เขาจะไม่ยอมให้ปีศาจตัวนี้มาเอาชีวิตของเขาไป เขาใช้เชือกป่านที่หนาที่สุดที่เขามีอยู่นำมาถักทอให้หนาเป็น2เท่า เพื่อใช้เป็นสายเบ็ดที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ครับ เขายังใช้ซากจากนกทะเลที่มีเลือดขาวๆเป็นเหยื่อล่อ และเมื่อฉลามขนาดกว่า6ฟุตตัวหนึ่งพลาดท่าเข้ามางับเหยื่อ Poon Lim ก็ใช้แรงทั้งหมดที่เขามีนะครับ ลากฉลามทั้งตัวขึ้นมาบนแพทั้งอย่างนั้น และแล้วสงครามกลางแพก็ได้เกิดขึ้นครับ ฉลามตัวนั้นดิ้นไปมาอย่างบ้าคลั่ง ฟันคมกริบของมันงับเข้าไปที่แขนและขาของ Poon Lim แต่ทว่าเขานะครับ ที่ตอนนี้ไม่เหลือความเป็นพนักงานห้องอาหารคนเดิมอีกแล้ว เขาคว้าเหยือกน้ำโลหะที่มีน้ำทะเลอยู่ครึ่งหนึ่ง และใช้มันฟาดเข้าที่หัวของฉลามซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งมันก็ได้หยุดนิ่งไปในที่สุด Poon Lim ต้องแลกมาด้วยบาดแผลหลายแห่ง แต่เขาก็ได้รับชัยชนะเหนือสัตว์ร้ายที่น่ากลัวที่สุดกลางทะเลครับ และเพราะตอนนั้นเขาไม่มีน้ำจืดเหลือเลย เขาจึงเริ่มผ่าฉลามตัวนั้น และดื่มเลือดจากตับของมันเพื่อดับกระหาย ก่อนจะเฉือนเอาครีบฉลามออกมา และนำไปตากแดดเพื่อทำเป็นอาหารแห้ง ซึ่งในวันรุ่งขึ้น เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับบาดแผลและรอยกัดทั่วทั้งแพแต่ Poon Lim นะครับก็ยังมีชีวิตอยู่ สิ่งแรกที่เขาทำเลยก็คือ เขาใช้เนื้อฉลามแล่เป็นชิ้นๆและตากไว้บนเชือก เหมือนกับนักรบที่แขวนเครื่องหมายแห่งชัยชนะ รอบแพของเขาเอง จากนั้นทุกครั้งที่ฉลามพยายามจะเข้าใกล้แพอีกนะครับ มันก็จะได้กลิ่นเลือดของพวกเดียวกัน และจะว่ายน้ำหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งในที่สุด Poon Lim ก็ได้รับความสงบกลับคืนมาอีกครั้ง แต่เขาก็รู้ดีครับว่าสิ่งที่เขาได้ฆ่าไปมันไม่ใช่แค่ฉลาม แต่มันคือความกลัวในใจของเขาด้วย และในวินาทีนั้นเขาก็ไม่ใช่แค่คนที่พยายามจะเอาชีวิตรอดอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นผู้ที่เอาชนะทะเลได้ด้วยสองมือเปล่าของตัวเอง เวลาผ่านไปเกือบ4 เดือนครึ่ง บนผืนไม้เล็กๆกลางทะเล ผิวของ Poon Lim ไหม้เกรียมจนแทบไม่เหลือสีเดิม มือที่เคยเสิร์ฟชา ตอนนี้กลายเป็นมือที่เต็มไปด้วยรอยบาดแผล แต่ทว่าในดวงตาของเขานะครับ ยังคงมีประกายที่จะไม่ตายอยู่เสมอ และในวันที่ 133 ของการลอยแพก็เริ่มต้นขึ้นเหมือนทุกวันครับ จนกระทั่งเขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ฝูงนกน้ำจืดบินผ่านหัวไปทีละฝูง กลิ่นของลมเริ่มเปลี่ยน ซึ่งมันไม่เค็มเหมือนเมื่อก่อน แต่กลับมีความชื้นของพืชและดิน ซึ่งในวินาทีนั้นเอง Poon Lim ก็รับรู้ได้ครับ ว่าเขากำลังเข้าใกล้แผ่นดินแล้วจริงๆ และไม่นานนัก สีของน้ำทะเลก็เริ่มเปลี่ยนจากฟ้าคราม กลายเป็นสีเขียวขุ่น และที่เส้นขอบฟ้าไกลๆ เขาก็เห็นเส้นบางๆของผืนดินที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้น น้ำตาของเขาไหลพรากออกมาเองโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับ หลังจากที่อยู่กับทะเลมานานถึง 133 วันเต็ม และตอนนี้เขาก็กำลังจะได้กลับสู่โลกของคนเป็น ขณะที่แพของเขากำลังลอยเข้าใกล้ชายฝั่งที่ประเทศบราซิล เขาก็เห็นเรือประมงเล็กๆ3ลำกำลังลอยอยู่ไม่ไกลนัก และในไม่กี่นาทีต่อมา ชาวประมงทั้ง3ก็เห็นเขาเช่นกันครับ ซึ่งในตอนแรกพวกเขาก็ตกใจมาก เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นมันดูไม่เหมือนคนเลยแม้แต่น้อย แต่ออกจะเป็นเหมือนซากศพที่ยังขยับได้ ร่างกายผอมแห้ง ผิวหนังไม่เกรียม และดวงตาที่จ้องมาด้วยความไม่แน่ใจ ว่าสิ่งที่เห็นนั้นคือความจริงหรือภาพหลอน นั่นมันมนุษย์ หนึ่งในชาวประมงตะโกนออกมา และนั่นก็คือคำพูดแรกนะครับ ที่ Poon Lim ได้ยินจากปากคนอื่นในรอบ 133 วัน ชาวประมงรีบช่วยเขาขึ้นมาบนเรือ ให้อาหารและผ้าห่ม ก่อนที่ Poon Lim นะครับ จะถูกส่งต่อไปยังหน่วยแพทย์ทหารของอังกฤษ และเรื่องราวของเขาก็ได้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วทั้งโลกครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นที่น่าตกใจที่สุดของเรื่องนี้นะครับก็คือ Poon Lim น้ำหนักลดลงเพียง9กิโลกรัมจากเดิมที่หนัก70ลดลงมาเหลือ61กิโลเท่านั้นร่างกายของเขายังแข็งแรงและหัวใจก็ยังเต้นสม่ำเสมอเหมือนมนุษย์ที่ผ่านการฝึกนะครับเพื่ออยู่กับทะเลมาทั้งชีวิต และสิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้เลยก็คือตอนที่หมอคนหนึ่งถามเขาว่าระหว่างที่อยู่บนแพคุณคิดถึงอะไรมากที่สุด Poon Lim เพียงตอบกลับไปสั้นๆครับว่าผมไม่ได้คิดถึงอะไรเลยผมแค่ไม่อยากตาย ต่อมา Poon Lim ได้รับเหรียญเกียรติคุณจากรัฐบาลอังกฤษในฐานะผู้รอดชีวิตกลางทะเลที่อยู่ได้นานที่สุดในประวัติศาสตร์โลกและสถิตินั้นนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทำลายได้ แต่แม้จะได้กลับเข้าสู่ฝั่งและได้รับเกียรติยศมากมาย Poon Lim ก็ไม่เคยลืมทะเลที่พรากเพื่อนและชีวิตของคนอีก50คนให้จากไป บางคืนเขายังฝันว่าได้ยินเสียงคลื่นซัดแพเสียงไม้เสียดสีกันในความมืดและตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อท่วมตัวและหัวใจที่เต้นแรง สำหรับคนทั่วไปนี่อาจจะเป็นเพียงเรื่องเอาชีวิตรอดที่สุดเหลือเชื่อแต่สำหรับ Poon Lim แล้วมันก็ไม่ต่างอะไรจากคำสาปที่เขาต้องอยู่กับมันไปจนวันสุดท้ายของชีวิต เรื่องราวของ Poon Lim ทำให้โลกทั้งใบต้องหยุดคิดนะครับว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์รอดนั้นแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่คนเราต้องอาศัยโชคหรือจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาหลายคนเคยบอกเอาไว้ครับว่ามนุษย์จะเริ่มสิ้นหวังหลังจากอดอาหารเป็นเวลา3วัน แต่ Poon Lim กลับพิสูจน์ครับว่าจิตใจของคนที่ไม่ยอมตายสามารถอยู่เหนือกฎทางธรรมชาติได้นานถึง133วัน แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับการที่เขาต้องดื่มเลือดต้องกินเนื้อดิบและต้องฆ่าเพื่อที่จะรอดมันก็ทำให้หลายคนตั้งคำถามครับว่า Poon Lim รอดมาได้เพราะสติหรือเพราะความบ้าคลั่งกันแน่ บางทีนะครับเรื่องของ Poon Lim อาจไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราชื่นชมความแข็งแกร่งของเขาแต่มันมีไว้เพื่อเตือนเราว่าในทุกชีวิตที่ต้องต่อสู้เพื่ออยู่รอดมนุษย์ทุกคนต่างก็มีปีศาจเป็นของตัวเองครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะถามคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าวันหนึ่งคุณต้องลอยอยู่กลางทะเลเพียงลำพังไม่มีใครมาช่วยไม่มีอาหารและไม่มีทางหนีคุณคิดว่าคุณจะรักษาความเป็นคนเอาไว้ได้นานแค่ไหนครับคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผมอยากรู้จริงๆว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ และเช่นเคย ระหว่างที่ผมกำลังเล่าเรื่องนี้นะครับ ผมได้แอบซ่อนสิ่งผิดปกติบางอย่างเอาไว้ในคลิปนี้ ถ้าคุณตาไวพอที่จะเห็น คอมเมนต์บอกเวลาที่เจอไว้ด้านล่างได้เลยครับ และสำหรับคนแรกที่ตอบถูก ผมจะเอาคอมเมนต์ของคุณไปขึ้นจอในคลิปถัดไปครับ ถือว่าเป็นรางวัลและคำขอบคุณเล็กๆ น้อยๆสำหรับทุกคนที่ตั้งใจรับชมและอยู่กับผมมาจนจบเรื่องนะครับ และนี่ก็คือผู้ชนะที่เจอ Easter egg ของคลิปที่แล้วเป็นคนแรกครับ และก่อนจะจากกันไป ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Podcast YamYen และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังทุกสัปดาห์ครับ และสำหรับวันนี้ผมตูนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีและราตรีสวัสดิ์ครับ